ไปยืนนี่หาตัวบ่พอนะครับบังมิดเลยนะครับเนี่ย ฮะ
4 อย่างที่อยากจะฝากนะครับ สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นาคาฟาร์มนะครับสกลนครนะครับก็จะมีโอกาสนะครับแวะเวียนมาชมฟาร์มเพิ่นนะครับโชควาสนาฟาร์มนะครับก็ จะพามาเบิ่งตัวจริงเสียงจริงนะครับของพอซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับมื้อนี้ก็ ต้องรบกวนหมอนะครับ แนะนำนะครับพี่น้อง สุภุสุคนนะครับให้ รู้จักพอซุปเปอร์เอ็กซ์ตัวนี้นะครับรบกวนหมอเลยครับเชิญครับผม
ตู้ฟักไข่ตรานาคาฟาร์ม ขนาด 60-80 ฟอง เพิ่มอัตราการฟัก ราคาเกษตรกร ฟักได้ทั้งเป็ด ทั้งไก่ ทั้งนก จัดส่งฟรีทั่วไทย
ครับสวัสดีครับผมหมอแขกโชควาสนาฟาร์มครับ
ครับผมตัวนี้มันเป็น เราก่อมาจากไหนครับหมอ
ตัวนี้เป็นวัวนำเข้าครับ พ่อเป็นโอโลโลโจ 800ครับ
ครับ ครับ
แม่เป็น แม่วอกที่ฟาร์มบีบีครับ
เป็นสายนอกไปเลย
ใช่ครับนอกทางสายครับ
ความสูงตอนนี้เท่าไหร่ครับหมอ
น่าจะ170 up อยู่ครับ
170เนาะ
ครับ
เบิ้งโตครับพี่น้องนะครับหนังหนานะครับโตใหญ่นะฮะ ตัวนี้นะครับอายุจักปีแล้วครับ
6 ปีครับ
6 ปีตอนนี้ก็มีน้ำเชื่อจำหน่ายปกติ
มีน้ำเชื้อจำหน่ายครับ
ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดละ6,000 10 แถม 2ครับปีด
อ๋อ
ร้อยละ800ครับ
10 แถม 2 ชุดละ
ครับ
6,000 เนาะ
ใช่
สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อหมอไก่บ้านได้เลยเนาะอันนี้ก็มีนะครับแล้วถ้าเกิดคนที่เขาสนใจน้ำเชื่ออยู่ฟาร์มนี่ก็
แม่นครับ
มีป่ะครับหรือว่าต้อง
สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ
อ๋อจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
นะครับ เบื้องแข้งขามันนะพี่น้อง
ครับ
นะฮะ เบื้องแข้งขาเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบื้องรอบตัวนะครับแข้งขาเพิ่น นี่ฮะ แข้งขาเนื้อหนังนะครับ สมคำล่ำลือนะครับใหญ่ยาวลึกผมก็เป็นครั้งแรกที่มาเบิงนะครับที่ได้มาเบิงนะครับใหญ่คักอีหลีนะครับ ก็ยาวแล้วก็ลึกนะครับ รีดนี่รีดน้ำเชื่อนี่จักมือครับรีดที่หนึ่ง
ปกติก็อาทิตย์ละครั้งครับ
อ๋อทีละครั้ง
ที่ศูนย์รีด
ครับ ปกติพอซุปเปอร์เอ็กซ์บริยูนี่ครับตอนรีด
ใช่ครับ
อ๋อ
หลังปีใหม่ก็ขึ้นไปศูนย์รีดแล้วครับ
ศูนย์รีดอยู่ใส่ครับเนี่ย
อยู่ อำเภอเขาวงครับจังหวัดกาฬสินธุ์
เขาวงกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง เพิ่นจะเอาพอซุปเปอร์เอ็กซ์ไปรีดญี่ปุ่นนะครับไปประจำญี่ปุ่น นะฮะ อายุ5 ปี
6 ปีครับ
6 ปีนะครับ6 ปีนะครับเนื้อหนัง สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนำเชื่อกะ ติดตามนะครับสอบถามหมอไก่บ้านนะครับ รับประกันเลยครับว่าพอตัวนี้ โครงสร้างนี่มาเต็มแน่นอนนะครับ เพราะว่าแข้งขาเพื่อนที่ออกมาตอนเนี้ยนะครับกีบ ขานะครับไข่นะครับเนื้อหนังตูดนะครับสะโพก นอกนะครับ ได้เบิดนะครับ สำหรับงัวบ้านเฮาที่อยากพัฒนาสายพันธุ์นะครับก็ต้องหาพอพันธุ์ที่แบบ นะครับมี โครงสร้างประมาณนี้นะครับที่เพิ่นจะ ส่งลูกให้เฮาแบบ งามกว่าแม่นะครับในการผสมหลอดนี่คือว่าลูกต้องงามกว่าแม่นะครับพอพันธุ์บ้านเฮาก็มีหลายโตนะครับเลือกแล้วแต่คนจะ เหมาะสมว่า เจ้าของมีงบประมาณแล้วก็แม่พันธุ์มันส่งลูกประมาณไหน นะครับ ถ้าหมอแนะนำเนี่ยแม่มันที่เท่าต้องผสมนี่ต้อง มีความสูงบ่ครับหรือว่าจังไดถ้าเกิดจะผสมพอซูเปอร์เอ็กเนี่ย
ลูกผสมแถวบ้านก็ผสมได้ครับ
มันบ่
ครับผม
ก็ถ้าเกิดตัวน้อยอ่ะถ้าเกิดแม่มันตัวน้อย
ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ไม่มีเรื่อง
130 120ได้เบิด
ได้ครับ ได้ครับ
มีปัญหาตอนคลอดบ่ครับหมอ
ส่วนมากไม่มีนะครับก็คลอดปกติ
ประมาณว่าแม่น้อยแล้วไอ้ใส่พอซูเปอร์เอ็กไปลูกมันออกมาใหญ่ย่านลูกออกมาบ่ได้จังซี่นะ
ครับ
แต่บ่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
อ๋อมีปัญหาพี่น้องนะหมอก็ มีอย่างแนะนำครับเกษตรกรผู้ที่สนใจที่จะพัฒนาสายพันธุ์งัว ก็ให้หมอแนะนำเพิ่นได้เลยครับ
สำหรับเกรดเอเกษตรกรท่านใดที่ต้องการนำเชื้อสเปซก็สามารถติดต่อทางแฟนเพจ Facebook โชควาสนาฟาร์มแอนด์บีมาสเตอร์ครับ
ครับก็จะมีน้ำเชื่อ
ครับ แล้วก็เบอร์โทร
พอ
0801125378 ครับ
ครับผมแล้วมีพอพันธุ์ตัวใดอีกวะครับตอนนี้ฟาร์มเฮา
มีเจ้ากัปตันอเมริกาครับ
กัปตันอเมริกา
ครับ DB 1/729 ครับ
แล้วมีตัวหนึ่งเนาะ
ตอนนี้ อยู่ที่ศูนย์รีดสยามเวทเทคครับ
อ๋อก็มีน้ำเชื่อแล้ว
มีน้ำเชื้อจำหน่ายครับ
ชุดเท่าไรครับพออเมริกาเนี่ยกัปตันอเมริกา
ชุดละ 5,000 10 แถม 2ครับ
อ๋อชุดละ5,000 10 แถม 2นะครับ
ใช่ครับ
พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็ ใกล้หมอท่านใดก็สอบถามเมืองนะครับ โอเคจังสันเดี๋ยว เข้าอยู่เบื้องสุดยอดควายงามนะครับของเมืองอุดรที่เพิ่นได้มาอยู่โชควัฒนาฟาร์มนะครับพอล่าสุดว่าค่าตัวเพิ่นนี่ก็
ครับ
ล้านหนึ่งแถวไอ้ท่อนบาทหนึ่ง
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต่อ โอเคครับหมอครับผม
ครับ
ถ้าสายเพชรอุดรจริง ๆ แล้วเนี่ยตามพันธุกรรมเนี่ยก็หูเพิ่นจะเป็นหูฟอนล่ำเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นเอกลักษณ์นะเนี่ยฮะหูบิดบิดเด้อครับพี่น้อง ถ้าเกิดไผเบ็ดตัวว่าเนี่ยคือสายเพชรอุดรนี่เบิ่งหูมันเนาะแม่นบ่หมอ เนี่ยก็หูมันต้องเป็นหูฟอนล่ำบิดเขานิดนึง เห็นเพราะของพ่อเห็นบ่ปลายมันน่ะว่าจะบิดนิดนึงเด้ เนี่ยเห็นเนาะ
ขนมันก็บ่คือกัน
เนี่ยหูกับหูบิดบิดนะครับพี่น้อง เฮาก็สังเกตคุ้ยเฮาแล้วกันนะครับ ว่ามาจังไหน
เบิ่งขนมันเนี่ยเบิ่งขนมันก็บ่คือหมู่ ขนหู พวกบ่มีสายพันธุ์
นะครับ นี่ว่า
ปานหมูเนาะ
โอเคครับพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่กับพอเพชรอุดรจูเนียร์นะครับ สุดยอดควายงามนะครับของเมืองอุดรนะครับที่มาอยู่กับโชควาสนาฟาร์มนะครับ ตอนนี้นะครับ หมอตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับหมอ
3 ปีครับ
3 ปีนะครับ
ครับ
รีดน้ำเชื้อแล้วเรียบร้อย
มีน้ำเชื้อเรียบแล้วเรียบร้อยครับ
ชุดเท่าไหร่ครับหมอ
ชุดละ5,000 10แถม2
ชุดละ5,000นะครับพี่น้อง10แถม2นะครับความสูงตอนนี้เท่าไหร่ครับหมอตอนนี้
159 160ครับ
ประมาณ160เนาะ
ครับผม
ประมาณ160ครับพี่น้อง นี่ครับขาแข็งนะครับตาแต้มแก้มจันนะครับ ข้ออ่องนะครับ กำไลขานะครับ สุดยอดนะครับเนื้อหนังนี่มาเต็มสำหรับเกษตรกรนะครับที่สนใจที่จะไป พัฒนาควายนะครับควายบ้านๆเท่านะครับที่ยังขาดเรื่องเนื้อหนังเนาะเพราะว่าสายนี่เพิ่นทรงเรื่องเนื้อหนังเนาะ
ครับ
เนื้อหนังนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมกับพามาเบิ่งพ่อพันธุ์ตัวเป็นๆนะครับ ของโชควาสนาฟาร์มเพิ่นนะครับที่เพิ่นมีให้เกษตรกร นะครับแถวเนี่ย ได้ ใช้บริการนะครับ ตัวนี้สายเพิ่นเป็นยังไงครับหมอ
ครับพ่อเป็นเพชรอุดรครับ
พ่อเพชรอุดรจูนี้ไอ้พ่อเพชรอุดร
ใช่ครับ
ครับ
แม่เป็นสาย ปู่เบิ้มครับ
ปูเบิ่มพันล้านบ่ครับ
ไม่ใช่เบิ้มพันล้านครับปู่เบิ้ม
เป็นปูอ๋อเป็นปูเบิ่มอีกที่หนึ่งอ๋อแล้วความสูงมันจะขึ้นได้อีกบ่หมอนี่
ครับ ก็น่าจะขึ้นอีกครับเพราะยังไม่เต็มควายครับ
อ๋อ อันนี้เต็มเนาะ ติดต่อหมอไกลบ้านนะครับเช่นเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีน้ำเชื้อนะครับฟาร์มเพิ่นก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้ว
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็สุดยอดอีกตัวหนึ่งนะครับ ข้อปลาเข็งที่อีสานเขาบอกว่าข้อปลาเข็งหลังปลาคอนี่ครับตัวนี้คักแน่นะครับพี่น้อง นะครับยืนสวยนะครับ สุดยอดเลยพอตัวนี้ ท้ายนี้นะครับก็ให้หมอเอกฝากยังให้ถึงเกษตรกรนะครับบ้านเฮานะครับเพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์งัวควายต่อไปครับผมเชิญครับหมอเอกครับ
ครับ อยากจะฝากพี่น้องนะครับคนเลี้ยงงัวคนเลี้ยงควายนะครับผมมี4อย่างที่อยากจะฝากนะครับ สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการ ปศุสัตว์ไม่ว่าจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยง สัตว์อย่างอื่นนะครับอันดับแรกเลยคือพันธุกรรมนะครับพันธุกรรม
ครับ ครับ
มีอยู่4อย่างที่พูดไปพันธุกรรมอาหาร
ครับ
การจัดการเทคโนโลยีนะครับพันธุกรรมหมายความว่ายังไงพันธุกรรมหมายความว่า
ครับ
ถ้าเราได้พันธุ์สัตว์ที่ดีมีอัตราแลกเนื้อที่ดีนะครับเราก็พัฒนาได้ง่าย อาหารที่ดีนะครับ วัวที่พันธุกรรมดีอาหารที่ไม่ดี
ครับ
วัวก็จะไม่ไปถึงจุดที่ควรที่จะเป็นนะครับ
อ่า การเจริญเติบโตนะครับหมอ
การเจริญเติบโตมันก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับการจัดการในเรื่องของอะไรเช่นวัคซีนการป้องกันโรค
ครับ อ่า อ่า
Biosecurity
ครับ
การจัดการในเรื่องของทุกๆอย่างภายในฟาร์มความสะอาดโรงเรือนการเป็นอยู่ของสัตว์เนี่ยไม่ให้เกิดความเครียดแบบนี้ครับ3อย่าง4อย่างเนี่ย3อย่างเนี่ยผมจะให้ความสำคัญมากๆสมมุติถ้าแบ่งเป็น100คะแนนนะครับ
ครับ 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 ครับ
100คะแนนเนี่ยทุกส่วนเนี่ย จะสำคัญเท่ากันหมดประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ
บางคนบอกว่าพันธุ์ดีแต่อาหารไม่ดีการจัดการไม่ดีวัวก็ไปไม่ถึง
ครับ อ่า อ่าใช่ใช่
พันธุ์ไม่ดีอาหารดีการจัดการดีเราเคยเห็นวัวพื้นเมืองบ้านเราเนาะ
ครับ
พันธุ์มันด้วยตัวมันขนาดนั้น
อ่าขนาดนั้น
เราจะฟีดอาหารเต็มที่การจัดการดียังไงแต่ตัวมันก็ได้เท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้ว3อย่างนี้ควรที่จะ
มันก็ได้เท่านั้น ก็ได้เท่านั้น
balance กันนะครับคือจัดการให้เท่าๆกันถ้า 3อย่างนี้ทำได้
ครับ ครับ
ถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่สุดท้ายคือเทคโนโลยีที่พูดถึง
ครับ
อย่างเช่นวัวที่นี่เนี่ยเรามีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเช่นการทำ IVF
ครับ
การเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์ยกตัวอย่างง่ายๆที่พี่น้องพอที่จะทำได้เลยก็คือการใช้เทคโนโลยีต่อระบบสืบพันธุ์อย่างเช่น ที่นี่เราจะมีโปรแกรม
ครับ
ถ้าวัวคลอดหลังคลอด30วัน
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะเล่าโปรแกรมให้ฟังเลยที่เป็นโปรแกรมที่ใช้ในฟาร์ม
ครับ ครับ
นะครับคือ30วันหลังคลอดเราจะฉีดยาบำรุงนะครับAD3E
ครับ
คาโตซาน
อ่า
อีซิลิเนียม
ครับ
ถ้า30วันยังไม่กลับสัตว์45วันฉีดอีกทีหนึ่ง60วันฉีดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็90วันถ้ายังไม่กลับสัตว์อยู่ยังไม่ได้ผสมเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์โดยการสอดซีด้านะครับเพื่อที่จะเหนี่ยวนำให้เข้าเป็นสัตว์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นวัวต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับอาหารเราก็อย่าขาดนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ อ่า
ถ้าเกิน90วันก็คือเกิน3เดือนไปแล้วถ้าวัวยังไม่ตั้งท้องเนี่ยแปลว่าเราจะสูญเสีย
ครับ
ค่าการเลี้ยงดูค่าอัตราการตั้งท้องเสียเวลาด้วย
เลี้ยงดูอะไรแล้วแต่ เสียเวลาด้วยนะครับ ครับ
เราจะไม่ได้ลูกงัวปีละตัว ถ้าเกิน 90 วัน ถ้าอยู่ภายใน
อ๋อ
90 วัน เราจะได้ลูกงัวปีละตัว
อืม พอเรามีโปรแกรมอยู่ว่า12 เดือน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งท้องเท่าไหร่
ใช่ครับ
ต้องบำรุงเท่าไหร่ให้มันขึ้นใช่ไหมเป็นสัตว์อ๋อ
ครับ 12 ลบ3มันก็จะเหลือ 9 เดือนเราจะได้ลูกงัวปีละตัว
ครับ ครับ
เราจะไม่ได้เสียเปล่าในค่าอาหารที่มันกินไป เพราะงัวเนี่ยมันกินทุกวัน
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าตัวไหนที่ไม่ตั้งท้องแปลว่ามันกำลังกินต้นทุนเราอยู่
ครับ
ครับ อยากจะฝากพี่น้องว่า 4 อย่างเนี้ย ควรที่จัดการให้เรียบร้อย ถ้าจัดการ 4 อย่างนี้ได้เนี่ย ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัวแน่นอนครับผม
ครับผมก็สุดท้ายนะครับก็ฝากเกษตรกรนะครับผู้ที่จะสนใจก็
ครับ
ดูโชควาสนาฟาร์มนะครับเป็นหนึ่งต้นแบบนะครับที่เราจะพัฒนาไปร่วมกัน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ฝากอีกนิดนึงสำหรับพี่น้องที่ต้องการน้ำเชื้อ
ครับ ครับ
ในเครือโชควาสนาฟาร์มนะครับถ้าเป็นบราห์มันก็มีซูเปอร์เอ็กซ์มีกัปตันอเมริกา แล้วก็มีพ่อพันธุ์ที่เรา breed เองในฟาร์มที่กำลังจะมีน้ำเชื้อ ถ้าเป็นบิฟมาสเตอร์ก็มีโทมาฮอค
ครับ
ถ้าเป็นควายก็มีเพชรอุดร หรือพี่น้องที่ต้องการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ
ครับ
ก็เข้ามาได้เลยโทรนัดนิดนึงก็สามารถเข้ามาได้มีสัตวบาลคอยให้คำแนะนำนะครับ
ครับ
มาดูการใช้เทคโนโลยีว่าเราย้ายฝักตัวอ่อนเนี่ยเราจัดการยังไง การทำโปรแกรมที่พูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยเรามีการจัดการยังไงนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผม ครับผมสุดท้ายนะครับหมอเอกก็ฝากอวยพรปีใหม่ครับให้กับเกษตรกรหน่อยครับ
ครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องคนเลี้ยงงัว พี่น้องเกษตรกรที่ทำอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำอาชีพเกษตรกรรม การทำอาชีพเกษตรกรรมมันยากเพราะเราควบคุมปัจจัยหลาย ๆ อย่าง
ครับ
หลาย ๆ อย่างไม่ค่อยดี ปีนี้ข้าวก็ราคาถูกนะครับ
ครับ
ก็เห็นใจพี่น้องทุกท่าน
ครับ
แต่ว่าหวังว่าปีหน้าเนี่ย
ครับ
เราจะมีความหวังมากขึ้น ขอให้พี่น้องทุกคนเข้มแข็งตั้งใจทำตามเป้าหมายทำตามฝันของท่านให้เรียบร้อยผมขอเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับหมอเอกครับขอบคุณมากครับครับ